โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ เอาละเข้าห้องเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา แต่ว่าหนึ่งหนึ่งครั้งนี้นะครับ เราจะเรียบ เราจะเอาวูบล่าไปนะครับ เราจะเอา นี่เราแบบเต็มระบบไง นี่เราตัวนี้แล้วก็เราจะเอาเป็นจัสตินไปนะครับ <laughs> ผมผมบอกเลย ระดับผมอะสู้ตรงๆไม่ได้ครับ เขาเก่งเกิน ผมต้องมีเหลี่ยมเหลี่ยมหน่อย มีเล่มีเหลี่ยมหน่อยไป ผมไม่พูดมากกดเลยแล้วกัน อะไรนะยูทูบเบอร์ก็ไม่ไหวผมหรอก <laughs> ผมผมเอาตัวละครมา <laughs> ผมบอกเลย อย่างเกียนอะอย่างเกียนอะ อย่างเกียนอะผมบอกเลย บอกเลยเนี่ยเนี่ยผมชนะร้อยผมเอาหมดเลยเนี่ยวูบล่าจัสตินอะผมบอกเลย ชิว เฮ้ยเขามา ผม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 ยังฝึกเล่นนะครับ ยังยังเล่นไม่ค่อยเก่งผมก็เลยต้อง ต้องเหลี่ยมนะครับ คนเรานะครับต้องใช้สมองเล่น เพราะว่าเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเรา ปุ๊บ ปุ๊บยังยังตัวอยู่ครับยังตัวอยู่ อุ้ยอุ้ย ผิวจัด เอาดีๆ โอ้ยไม่โดนมาทุกคน โหไม่คมเลยอะไรวะ โหผมไม่คมเลย ผมว่าผมต้องยัด โอ้ย หัวครับแดงแป๊ะเลยเมื่อกี้เออหัวครับแดงแป๊ะเลย ผมยิงเขานัดเดียวแต่เขายิงผมสองนัดนะผมบอกเลย โคตรเหลี่ยมอ่ะ โอ้ย ว้าย เฮีย อย่างคมมาทุกคนโหเขาเล่นซองเลยว่ะ เฮ้ยผมเบื่อครับ นี่ขนาดยูทูบเบอร์สามสิบสองล้านวิวนะครับเนี่ย นี่ ยังโดนผมสองศูนย์นะเดี๋ยวผมตบแปดศูนย์เอ้ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตบแปดศูนย์โชว์นะครับผมไทยแท้นะครับทุกคนอย่าหา ผมแค่พูดไม่ซัดเฉยๆซัดซัดสอสาง พูดสอสาง ปุ๊บนี่ผมผมโดดยิง ผมโดดยิงผมโดดยิงผมโดดยิง นี่ขนาดยูทูบเบอร์สามสิบสองล้านวิวนะครับเนี่ย นี่ ยังโดนผมสองศูนย์ ช็อตนี้ผมขอเพลงนะผมขอเพลงนะ ผมขอแบบเมมนะ ตาเนี้ย เปิด เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ผมขอยัดช็อตนี้นะครับ
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas.